คลิปใหม่เลยเพราะมีเสียงแม่มาติดด้วย มา
เออเออ
อ้าว มา one two three go shoot เอ้ยสีแดงสีแดงสีแดงเอาเรื่องอยู่เอ้ยเอ้ยสีแดงเอาเรื่องอยู่เอ้ยเออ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  เออได้แล้ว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 ดูนี่ใครจะล้มก่อนอ่ะ
เริ่มแล้ว
เริ่มแล้ว
เฮ้ย
สีเหลืองเริ่มแล้ว
อ้าว
มอนชนะ พี่ดูออกอยู่
แสดงว่าตอนอันนี้ก็แพ้ก็ต้องเอาไว้ตรงนี้เหรอ
ก็ตัวไหนก็ได้
อ่ะ
ตุ้งอย่าบอกแบบนั้นเดี๋ยวมันเป็นรอย
แลกตัวได้นะ มันแลกตัวได้นะ
ตัวนี้นะฮะตัวนี้นะฮะ
สีเขียวตุกมัน
ไม่ได้
สีเขียวแรงฤทธิ์
สี
ไม่ได้
มันมีแต่สีแดงแรงฤทธิ์
โอเค one two three go shoot เอ้ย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 เออเออสีเขียวเออเออดูดิดูดิเขาจะเออเออ เออเหมือนจะล้มนะสีเขียวอ่ะสีเขียวมันจะล้มนะ เหมือนล้มนะอ้าว
โหจะตีแบบงัดขึ้น
เรียบร้อยสีเขียวของใคร
ตุ้ง
โอเคตุกมอนชนะ2-1อย่าแพ้ อย่าแพ้นะ
ใช้ตัวไหนดี
ตัวนี้นะฮะตัวนี้นะฮะ
ใช้ตัวไหนดีอะ
ฮะ ค่ะ
นี่นะคะอุ๊ย ตกอีกแล้วอ่ะ
เห็นไอติมขี่ผ่านก็อยากจะกินไอติม
นี่ตัวใช้ตัวไหนดี
สีแดงตัวนั้นเลยเพราะว่าชนะตลอดเลย โอ้โหเหมือนกันดีกว่า
เหมือนกัน
มาเร็ว
ใช้ตัวนี้ดีกว่าตัวนี้ตกตรงอะไรเนี่ย
โอ้ตกอีกแล้วอ่ะ ไม่เอาอันนี้ดีกว่า
One two three go shoot โอ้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  สีแดงเอาเรื่องเลย
เอ้ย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 
บ๊ายบายมา
แปะ
เรียบร้อย
พี่พิมพ์เดี๋ยวพี่พิมพ์เรียกตัวสีแดงอันนี้เรียกว่า
2-2แล้ว
ปีศาจร้อนดีกว่านะมันชื่อปีศาจร้อน
เออฮะ เออฮะ
ตุ้งตุ้ง
ทำพร้อมกัน ทำพร้อมกันนะทั้ง ข้างหน้ากับข้างหลัง
รอก่อนน่าจะนะนี่นาตัวเนี้ย ใช้ตัวเนี้ย
เออ มา โอเค ใจเย็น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  one two three go shoot เอ้ยเอ้ยเออเอ้ยเอ้ยสีเขียวสีเขียวของใครอ่ะของตุ้งเหรอ
อือหือ
เมื่อเคยเล่นสีเขียวสลับตูดกับตัวเนี้ย
เออเออเออ ใครเห็นคลิปนี้ก็ช่วยกันติดตามกันด้วยนะทุกคน เออเออเอ้ยเอ้ยใครชนะดูดิดูดิดูดิเฮ้ยช่วยๆสีเขียวช่วยๆอย่าล้มนะอย่าล้มนะ สีเขียวอย่าอย่าอย่า อย่าอย่าโอ้โอ้โอ้
โอ้ตายเลย
ว้า 3-2
อืมเอาไป
ชนะตลอดเลยอะ เอ้ยใจเย็น
เอาวันไหนดีอ่ะ
สีเหลือง
เอานี่
มีหลายรูปแบบเลยนี่อ่ะ ไอตัวนั้นน่ะโหดกว่าเพราะว่าพี่เล่นแล้วมันโหดมากเลย
มา
ติคิวกินขาอีกแล้วงังไงวะแบบนี้โอ้ <laughs> ตกล่อง
ม่อน
ไม่ต้องละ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 
โอเค
one two three go shoot เอาตกล่อง <laughs> ตกตก
ตกเลยค่ะดูค่ะ ตกเลย
ตกเลยยังไม่ทันเริ่มเลย
ยังไม่ทันเริ่มเลยอ่ะ
ใช้รอบนี้ใช้สีอะไรสี น้ำเงินหรือสีแดง
น้ำเงิน
น้ำเงิน โอเค
สนามประลองเอาเรื่องอ่ะมันเหมือนในการ์ตูนเรื่องนึงที่เราเคยดูเลยอ่ะ
นี่เราอาจจะใช้ตัวนี้หรือตัวนี้นะ
อันนี้เราถ่ายแค่สนามรองนะแต่ถ้าเป็นแข่งจริงๆน่าจะ
ไม่ไหวนะคะ
ไม่ไหวเลยไม่ไหวแน่ๆเพราะว่าถ่ายนานอันนี้ก็ถ่ายนานเหมือนกัน ใช่ไหม
ใช่เพราะพวกเราเพิ่งเป็นเด็กเลยพวกเราต้องไปแข่งโอ้ my god
ใช่ปกติก็จะเขาจะไปแข่งที่เซ็นทรัลกันแต่ตอนนี้น่าจะยกเลิกแล้ว
ไม่แต่ตอนนั้นหนูไปเห็นที่โลตัสนะ
เออมีทั้งโลตัสแล้วก็แสงทองแล้วก็เซ็นทรัลมีแค่สามห้างเองที่ว่าโตเหมือนกัน
นี่หนูใช้สีเหลือง
อ่ะทุกคนเริ่ม
มีคลิปหนึ่งยายก็เคยเล่นนะ
มา one two three go shoot เอ้ยเฮ้ยเอาแรงเอาแรงอันนี้เอาแรงแรงแรงอันนี้แรงอยู่แย่งอยู่เออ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 ดูที่ใครจะตกร่อนอ่ะ
ผมมันแพ้แน่นอน
เออเออสีเงินของใครอ่ะ อ้าว
นางขอแพ้
เรียบร้อย ได้เท่าไหร่นะ3-3อ่ะ อืม อากาศเย็นดีมากเลยอะ มา เริ่มเลยทุกคนเตรียมพร้อมไปดี
อันนี้พี่ถ่าย TikTok ของ YouTube นะ
YouTube one go เอ้ยเดี๋ยวฉุย one two three go shoot
ที่เดียวชุด
อ้าว
อันนี้คือหลุดนะคะ
โอ้แปะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะ
หลุดไม่เป็นไรไม่เป็นไรอันนี้แค่หลุดอันนี้แค่หลุด
คะ อันนี้แค่หลุดอะ
อันนี้ไม่เกี่ยว
อันนี้ไม่เกี่ยวค่ะ
ไม่เกี่ยว
ถ้ามีคนเล่น TikTok ช่วยกดติดตามด้วยนะฮะ
เดี๋ยวไลฟ์สดเอา
เย่ จริง
อันนี้ YouTube เอา มา ทุกคนพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
one two three go shoot
ชุด
เอ้ยอ้าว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 
อันนี้คือเหมือนเดิมนะคะ ไม่เป็นไร เออ
อันนี้สีอะไรบอกกันด้วยนะว่าตัวนี้ตัวอะไรนะเหมือนพี่โอป้าน่าจะมีไม่น่าจะมีแหละแบบเนี้ย
แต่หนูมีแค่สีหนูมีสีเหลือง
เหมือนไปสู้อะไรกับใครมาวะทำไมมันเก่าเก่าจังเลยอะ
ไม่มันเป็นสไตล์ไง
เออสไตล์นะ
มันเงา
แต่มันจะเป็นสีแดงๆอ่ะ มันจะเหมือนไอ
พี่พิมพ์พี่พิมพ์
ของ
สองตัวนี้
โอ้
ลองไหม
ไม่ถูกกันเลย เสียดายไม่มีสีเขียว
ตุ้ง
อ๋อ
สีแดงอยู่ไฟสีแดงอันเนี้ย
ตัวนี้นะตัวสีเหลืองเหมือนเดิม
เหลืองนะ ใครรู้ก็บอกกันด้วยนะทุกคน ช่วยกันคอมเมนต์เยอะๆด้วย
อันนี้ไม่รู้ น่าจะเป็นไนคิวแหละ
น่าจะใช่เลย
ไนคิว
ตอนนี้ม่อนใช้สีแดงนะจ๊ะ ใช้สีแดง
ถ้างั้นหนูก็ใช้สีเขียว
นี่
โอเค
นะ
เออเอาเรื่อง เอาเรื่องสีเขียวกับสีแดงไม่ถูกกันเลยตอนนี้ พอแล้วพอแล้ว มา one two three
โอ้
go shoot
ชุด
เออเออเออ
สองตัวนี้สูสีกันที่รู้ๆอะ
โอ้ยสีแดงสีแดงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอารอบเลยเออเออเออโอ้โห อ้าว โชว์เท่โชว์
นี่นะคะนี่นะคะ โชว์เท่แต่ตายเองนะคะ
ตุ้ม
ยังไม่จบแค่นั้น
ยี่เอาแล
เย่ อ้าว้แต่สีแดงกับน้ำเงินอยู่กับม่อนหมดเลยอ่ะ
ว อ้าวมันก็ต้องให้มันตุ้งติ้งแล้วแหละ
สีนี้ก็ได้
อ้าว
แปะ
ตกแล้วค่ะ
โอเค คลิปนี้น่าจะนานอยู่เดี๋ยวพี่จะไปตัดต่อ ตอนนี้หมาก็แฮ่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 ใหญ่เลยนะ มา
สงสัยมันน่าจะเหนื่อยนะคะ
เออ เอาเสมือนเลย มา one two three go shoot เออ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  เดี๋ยวเดี๋ยว ดูดิใครจะแพ้ จะได้ดูดิไม่ต้องนับคะแนนแล้วแหละมั่ง
แล้วก็ สองตัวนี้
พวกเราอยู่จังหวัดอะไรกันเอ่ย
ระยอง
ใช่
ระยอง
อยู่จังหวัดระยอง ใช่ เดี๋ยววันนี้ก็
เราอยู่อำเภออะไร
อำเภอเมือง
อำเภอ ระยองไง ห้วยโป่ง
ใช่เราอยู่ห้วยโป่งย่า
ใช่ แต่ไม่ได้อยู่ในเมือง แต่ก็ไม่เป็นเมืองนะไม่แน่ใจเหมือนกันว่ะงง ตอนนี้มีคนง่วงนอนแล้วหนึ่ง อ้าวใครชนะล่ะ ทั้งคู่แล้วมั้งเนี่ย ทั้งคู่ชนะนะ
เสมอ
ทั้งคู่เสมอ
เสมอแต่หนูขอเปลี่ยนตัวนะมันเอากลับไป
ไม่มีใครใช้สีเหลืองเลยวะ เนี่ยอันนี้แค่เดียวสุดท้ายเลย
นี่นี่นี่ นี่ นี่เลย ของตุ้งมีสีเหลืองกับสีเขียวไหม เหลือง อันนี้เหลือง
อันนี้ไม่ใช่ อันนี้มันสีส้มนะเนี่ย อันนี้สีส้ม
ไม่เป็นไร
เนี่ย อันนี้สีส้ม
อันนี้ก็เหลือง อันนี้แดง
เอ้ย น่าใช้สีแดงนะ
เหลืองเขียวแดง
สีแดงน่าจะโหดอยู่
สีเขียวไหมสีเขียว น้ำแมลงวันเกาะ
มันเตรียมยัง
โคตรเตียวเลยเนี่ย
โอ้
<laughs> ยัง
<laughs>
นี่แค่ตั้งท่าอยู่
ตั้งท่า
มา one two three go shoot
ชุด มีแมลง
เริ่ม โอ้ เรียบร้อยของใครอ่ะ
หนู
อ้าว
แมลงวันมันมาเกาะม่อนอะ
ยั งไม่ทันเริ่มเลย
ม่อนอะ แมลงวันมันมาเกาะ
คลิปนี้น่าจะนานอยู่เพราะว่าเด็กๆเขายังไม่เลิกเล่นกัน
โอ้โหพูดหลายรอบแล้ว ตุ้ง
เออ
พวกเราอยู่บ้านล่างนะคะ
ถ้า
ใช่ อยู่บ้านล่างอะครับผมอยู่บ้านล่าง
Sigma Boy
What the fuck
ม่อนไม่เหมือนกับตุ้งนะ
6 7 6 7
ตุ้
ตก
งถ้าม่อนไม่เหมือนกับตุ้งนะ
มาทุกคนเริ่ม one two three go shoot
ผักก่อน ขอให้ไปเอ็กซ์ฟิลได้ก่อน
เออ เออเออ โอ้โหตีแรงตีแรงอันนี้ตีแรงเออสีเหลืองตายอ้าวสีเหลืองชนะ
สีชมพูชนะ
ชมพูมีเหรอ
ไม่มี นี่เหรอ
เอาล่ะทุกคนเรากันจบคลิปกันแค่นี้ก่อนอ่ะทุกคนจะพูดว่าไงเวลาจะจบคลิปแล้ว จบ
บายบาย
บายบาย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดอะไรเอ่ย
Subscribe
ใช่ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า
แล้วก็ฝากไปกดตามใน TikTok ด้วยนะฮะ
ใช่ TikTok สองคนนี้นะคะ บ๊ายบาย